สำหรับวันนี้นะคะในช่วงแรกของเราค่ะจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวแต่จะไปที่ไหนไปติดตามในช่วงของโสภณชี้เป้าค่ะ
ครับ ครับ อะเห็นบรรยากาศนี่
โสพล อ่า
เอ อ โอ้โฮ
บรรยากาศดีนะคะบริเวณนี้เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยตู้ค่ะ
บรรยากาศดี
อยู่ในเขตเทศบาลตำบลเกล็ดแก้วนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมค่ะน่าสนใจมากๆเลยเขาบอกว่าปีหนึ่งก็ไม่ได้ว่ามีสถานที่ให้เที่ยวอย่างนี้แบบบ่อยๆนะ
ครับ
เพราะว่ามันจะเป็นช่วงช่วงนี้ฝนมาเยอะไงพี่
ครับ อาใช่ครับ
น้ำเนี่ยมันจะล้นออกมาจากอ่างเก็บน้ำห้วยตู้ใช่ไหมคะ
อืม ๆๆครับ
แล้วมันก็จะเป็นลานแบบเนี้ย เป็นสไลเดอร์ดีๆนี่เอง
ครับ และนี่คือสไลเดอร์ที่ทำจากคนนะครับ เพราะว่าเป็นปูนซีเมนต์นะครับ
ค่ะ
นะฮะให้เราลื่นไถลลงได้นะครับ
ค่ะ
ลงเล่นน้ำกันนะครับ
ใช่ เห็นเขียวๆไหมคะ
อืมครับ
ตะไคร่ค่ะ <laughs> ใน
โอ้ อ๋อไม่ใช่พื้น ไม่ใช่พื้นที่เขาทาสีเขียวเหรอ
พื้นคอนกรีตแต่ไม่ใช่ทาสีเขียวนะคะ มันเป็นตะไคร่เพราะฉะนั้นนี่ต้องเล่นกันอย่างระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะคะ
<laughs> ครับๆอืมๆๆอาใช่เนี่ยแหละตัวตัวทำให้ลื่นดีนะครับ
ตัวทำให้ลื่นนี่แหละค่ะนะ
<chuckles> ไม่ เด็ก ๆ หรือว่าผู้ใหญ่ที่บอกว่าอยากจะไปเล่นน้ำ อยากจะเล่นสไลเดอร์เนี่ย ไม่สนใจว่ามันเป็นตะไคร่หรือไม่เป็นตะไคร่นะครับขอให้มันลื่นก็พอนะครับ
อืมค่ะ แล้วก็ด้วยความที่ว่าเป็นเขตอนุรักษ์ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เลยมีต้นไม้ใบหญ้านี่เยอะเลยทีเดียวนะคะก็เลยทำให้ร่มรื่นค่ะตรงนี้ฝายน้ำล้นอ่างเก็บน้ำห้วยตู้
อือ ๆ ๆ ๆ ครับๆ อืม ครับ
ตอนนี้นะคะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็ประชาชนแถวละแวกนั้นแหละแถวสัตหีบนะคะ
อืม ครับ
พาครอบครัวไปนั่งล้อมวงปูเสื่อทานอาหารกันแบบชิลๆนะเพราะบางคนบอกว่าไม่ต้องไปถึงทะเลก็ได้ลองไปอ่างเก็บ่น้ำดูก็ได้เพราะว่าต้นไม้เยอะดีอากาศเย็นดีนะคะ
อืม ใช ครับๆ ครับ
ความยาวประมาณสักร้อยเมตรที่เป็นลานคอนกรีตยาวสไลด์ลงไปเนี่ยนะคะ มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ลงไปเล่นกันอย่างสนุกสนานกันเลยทีเดียวค่ะ เหมือนไปเที่ยวน้ำตก
อาใช่ครับ
นะคะ
แล้วก็ห้วยตู้แห่งนี้นะครับ เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาลุ่มน้ำบ้านอำเภอด้วยนะครับ
ค่ะ
ตามแนวพระราชดำรินะครับ นะฮะ แล้วก็สามารถที่จะจุน้ำนะครับ ของความจุของอ่างนี้นะครับ หนึ่งจุดห้า ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับนะฮะ
หนึ่งล้านห้าแสนลูกบาศก์เมตรเลยนะคะ
อาใช่ครับ
เรียกว่าเป็นพื้นที่ชลประทานส่วนหนึ่งก็ว่าได้นะคะ
ครับ อา ถูกต้องอุ๊ยมีเด็กเล็กด้วยโอ้โฮ
เด็กน้อยแล้วดูเก่งมากเลยอ่ะเดินขึ้นเฉยเลยอ่ะ
เออเดินขึ้น เออ
คนนี้ยังต้องใช้เชือก คนเมื่อกี้เดินขึ้นเฉยจ้า
<chuckles> เออโอ้โฮ ดเก่งทีเดียวลูก <laughs> แข็งแรงมากเลยลูก <chuckles> ครับๆอืมๆ
<laughs> จริงจริงนะคะ น่าไปเหมือนกันแหละ ไปสัมผัสบรรยากาศแบบร่มรื่นบางทีร้อนๆเนาะ
ๆ ครับใช่ครับ
ไปอยู่ในแช่ตัวอยู่ในน้ำเนี่ยนะคะก็สบายดี
อะฮะ ครับ
เย็นดี
ทำให้ผ่อนคลายนะเออ
ใช่ค่ะ
และอากาศเย็นๆ
ดูดูดูมุมนี้พี่ป๋อมดูต้นไม้โค้งเข้าไปอยู่ในในลำน้ำอย่างเงี้ย
นะ <chuckles> โอ้โฮ ครับๆอืม
โอ้โหดูดีจังเลยเนาะ
ครับ
โอ้โห
อาใครที่อยากจะเดินทางเข้าไปเที่ยวที่สถานที่แห่งนี้นะครับ เขาบอกว่าเดินทางจากถนนสุขุมวิทเข้าไปนะครับ ก็บริเวณตรงป้ายวัดทรงเมตตาวนารามนะครับ ก็เลี้ยวเข้าไปครับ ประมาณ สาม กิโลเมตรก็จะเจอนะครับ นะฮะ สำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยตู้แห่งนี้นะครับ
อืม น่าสนใจเนาะ อยู่หมู่สิบเอ็ดของเทศบาลตำบลเกล็ดแก้วชุมชนบ้านโค้งวันเพ็ญนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ อืม ครับๆอืม
อืม นะน่าสนใจเลยทีเดียว